พี่น้องได้มาแล้ว
สามตัว
สามตัวเลย ปะโท
ผิดยากอยู่ตรงนี้
ฮึ
ผิดยาก
ปะโท
เออเรียก
ผิดยาก
เห็นเห็นไป
ผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมเนาะเรายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮง วันนี้เราเดินทางมาตามแนวทางเนาะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกด้วยพี่น้องเด้อ เนาะมากับ ขอโชคนำกันกับพ่อ ปูเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอา จะมาแบบใดวิธีแบบใด เนาะมารอติดตาม เนาะ มางวดนี้ มาขอสามตัวฝาก ตอนพ่อแม่พี่น้องอย่าพลาดครับผมเนาะ มารอติดตามเบิ่งบรรยากาศเหมือนกันครับ
โอโตโตสัมมา สาสกี อามิปิสิกรตเตกันตะเล เกรเต
อืม เนาะติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ เนาะ
วันที่สิบหกว่ะ
ครับผม ที่สิบหกสิงหา เนาะ ขอพูดเหมือนกันพี่น้องเนาะ
ก็ได้ อืม
อ่ะ
เอามา จุดไหนเนี่ยมึงละเอาสูงนะมึงจุดตัวนี้ไป
สุด
อืม
อืม
แต่ถ้ามีไฟ
อืม
ทีเดียวก็ได้รถดอก
ชมรับฟังไปพร้อมกันครับ อ๋อเพิ่งโทรเลยพี่น้องเด้อ มาลุ้นสามตัวไปด้วยกันครับผมเนาะ โอ้ย
ได้แล้ว
เรียบร้อยแล้วบ่ครับ
แล้วแล้ว
โอ้
อืม
มันเย็นก่อน เย็นได้เย็น
โอ้ได้มาแล้วพี่น้อง
เลขอยู่นี่ไปนี้เลยเด้อ
ฮะ
ไปซ้ายเลยเลขอยู่นี่
โอ้เอา อ่ามาลุ้นไปน้ำกันพี่น้องเนาะได้สามตัวแล้วปูวาสัตว์เด้อพี่น้องเด้อ ไม่เปิดตัวที่ไหนมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับปูผาขาว สายาเพิ่นพี่น้องผ้าขาวกระบี่คู่เนาะ อ่ะมื้อนี้มาติดตามน้ำกัน ขอโชคฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง วันที่สิบหกได้พี่น้องเด้อ สามตัวนี้ ผิดอยากพี่น้อง เนาะ
อืมอืม
เอามาฟังไปด้วยกัน ฮือห้าฟ้าปินมาแล้วพี่น้องเนาะ
มันรอตัวนี้ซื้อนะ
ฮือห้าฟ้าปินมาแล้วเนาะ หนึ่งศูนย์สี่ ช่วงนั้นพี่น้อง เอาโอ้ปูให้สามตัวเลยได้กับบ่ยากตัวละเนาะ
เมียเมาหลาย
เอาวันนี้มากลางวันแสกๆพี่น้องเนาะ
เมียเมา
อ้าวอย่าเพิ่งโทษพี่น้องใจเย็นๆเอาไหว้กันทุกคน
เออมันต้องจะทายอ่ะเนี่ย
อ่าอ่า
แกงงามๆกันมันทายไป
อ่า
คนมันสวย
อ่ามาลุ้นไปพร้อมๆกันพี่น้องเนาะคือว่าสามตัวนี้รอดยากเนาะมีโอกาสสามตัวแตกพี่น้องเพราะว่าครั้งนี้ก็ถือว่าบ่ได้มาเยี่ยมเยียนหลายปีแล้วครับผู้มุงนี้เพิ่นให้ถ้าให้ให้ตรงๆนะพี่น้องนะสำหรับภูมิที่นี่นะมาลุ้นด่วนไปด้วยด้วยกันเนาะ
ยังกันแต่บ่ได้ดีดเนาะ
อืม
โอ้
เอาเอาตรงๆเอาตรงๆกำลังพิจารณาอยู่พี่น้อง
ย มันติดแน่เกียงเอาขี้มันออกคนปีก็มัน
อืม ยินข่าวว่าก้อนมานี่ก็ฝันดีพี่น้องเนาะฝันดีว่ามีคนเอาของมาให้แล้วผู้ว่าสั่นได้พี่น้องเด้อมีคนเอาของมาให้แล้วถือว่าเลขที่มาขอนี่อาจจะเข้าแล้วพี่น้องเอากำลังพิจารณาอยู่อืมเอามาลุ้นด่วน
เดี๋ยวเด้อเอายางขึ้นก่อนเด้อมะพร้าว
อ่าเอา
เลขไทยเบิดเลย
หืม
เลขไทย
โอ้เพิ่นให้ผู้มันให้เป็นเลขไทยโอ้พี่น้องอ่ะมาลุ้นน้ำกันผู้เพิ่นจะว่าตัวไหนเนาะ
อ้าวเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เอาเจ้าของของ
พิธีเสร็จเรียบร้อยมากับเสี้ยนขาดปัดพี่น้องมาลุ้นเลขไปน้ำกันว่าจะตรงใจเพิ่นบ่ว่าซั่น
อืม
เนาะเสี้ยนขาดปัด <laughs> ถือคิงเพิ่นบ่
เอาไงเอาเอาประเทศที่มันนะ
อ่าอ่าครับผมเนาะ
ให้มันเฮียด้วย
สักครู่ก็มาลุ้นด้วยกัน
ได้ง่ายดีเด้อเรียนก็ได้
เป็นไงครับ
ได้ง่ายดีเรื่องอยู่
ถือว่าเพิ่นให้โชค
เป็นที่ที่รอก
เนาะ ภูมิเพิ่นจะขายอยู่ได้ง่ายบ่มีอุปสรรค
บ่ว่า
อ่า
มันได้ยาก
อ่า
แต่มันยังเมาดิ
นุ่งหลายกะบ่หลายปานใดพี่น้องถือว่าภูมิเพิ่นจะขายอยู่ อ่า
ว่าคันมาทายเอาตัวมันมาเนี่ย
หืม
เดี๋ยวง่ายอยู่
โอ้ ของแท้มาแล้วพี่น้องของแท้มาแล้ว
เออทายด้วยก็ต้องทายทุกคน
อืมอ๋อ
ไปกัน สองสี่ศูนย์นี่เลขสองไทยเลขสี่ไทยนี่เลขศูนย์
หึ
สองสี่ศูนย์
โอ้
เลขสองไทยนี่เลขสี่ไทยละ พอมันที่เรียงมันที่หน่อยอยู่แต่ว่ามันถาตัวนี้เขาก็ตั้งเขียนให้มันมาว่าตั้นเบิด แล้วมาหยอดลงมันไปใส่อีกนะ
โอ้
สองสี่ศูนย์หรือศูนย์สี่สองแต่ว่าที่ไปยังสั้นส่วนมากเลย
อ่า
มันก็บ่แน่นะมันมีห่างเนาะ แต่อยู่นี่เป็นทั้งสี่แล้วมาเฮ็ดเดียวก็ได้
อ่า
เดียวนั่นกับเขาเด้ ที่ลูกมากกับมันชาวบ้านมากก็
อ่า
ให้สี่ หนึ่งหาเขาเจ้าเพราะว่าเป็น มันซีมันเป็นไปเบิ่งเป็นเป็นซีเป็นซีเก้าหารออกสามเก้าหาร
โอ
เบอร์โท้รแม่ยิ่งซุ่มนี่พัน
อืม
บ่ไว้ให้เลยได้ทุกคนแต่ว่าได้ห้าสิบบาทก็
โอ
บ่ได้ขึ้นจักคน
้ อ่า
อืม
แต่ว่า
บาทนี่สองสองสี่ศูนย์นี่เลขที่ไทย
บ่บ่เป็นหกบ่เป็นห้าหรอกเนาะ
บอยว่าเปลี่ยนเกียงเลย
หืมเกลี้ยงเลย
แกล้งคักปัญญังนี่
ปาดโท
นี่คือเลขเลขสองไทยมันที่เป็นทั้งสี่ละ
ครับผม
อ่า
หรือว่าสี่บ่ยากกัน
บอยครับอยู่
โอ้สองสี่ศูนย์
สองที่ศูนย์ตรงเลย
ปาดโท
ใกล้เคียงกัน
ปาดพี่น้องสองสี่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ
มักน้ำกันบ่
เอ้ยหกศูนย์ที่หนึ่งเนี่ยเออ เห็นมันเปลี่ยนมันสี่มัน
โมแน่ที่เนาะ
เออ
สี่บ่ยากเนาะ
ที่ออกที่ศูนย์นี่ก็ได้
อ่าไม่แน่นะ
สี่บ่ยาก
เออ
อืม
ฟังหามันออกตัวได้ก็
คือที่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
เออมันสองที่หนึ่ง
อ่า
เออ
อ่า
ก็วันนี้ไก่ดิ
อืมนี่บ่ยากเนาะ
อ่าเป็นสองสี่ศูนย์
โอ้ยเส้นขาดปัดฟัน
ฟันลวดบ่ต้องไปลวดหน้าลวดหลังเลยยิ่ง
ฟ้า ฟันฟ้าขาดเรียกว่าหัน
เฮ็ดเอาลวดสามประตูนี่คือ
อ่า
สี่สองสี่ศูนย์สองศูนย์คือเฮ็ดเอาลวด
โอ้
สองตัวพอแล้ว
อืม
เอา
แต่ส่วนมากมันไม่สองตัวอยู่นี่
สองตัวเลย สองตัว
ที่
เอากระตัดดอกเป็นสามคู่เนาะสี่ศูนย์สองศูนย์สี่
เออ อ่า
สองสี่ สองสี่แล้วก็สองศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์มีเท่านี้ครับพอครับก็เลี้ยวแต้นนะ
อืม อืม
คือให้ให้เต็มแล้ว
อ่า โอ้ย
ทั้งสี่ในแม่มทั้งไง
โอ้
แน่นอนเลย
อ่าพี่น้องแอดมินจะสรุปให้เด้อ
โซ่โซ่เห็นว่าจำได้ว่าเขาไปเฮ็ดมีแมงเมา
รอย ครับ
ศูนย์กับตัวนี้ล่ะ
โอ้ศูนย์เนาะ
เออศูนย์ตัวเดียวครับ
โอ้แสดงว่า
ที่หนึ่ง
เออศูนย์ตัวเดียว
สองสี่มาก่อนหลังกงามพร้อมแต่ว่าทาตัวสุดท้าย
อืม
นี่คือ หางง
เด้อพี่น้องเด้อ
อืมว่าไง ข้าว
โอ้เอาสรุปครับผม อ่า พี่น้องโศกโศกมันมัน เอาสำหรับปู่ชีผ้าขาวเด้อพี่น้องเด้อสายาเพิ่น เนาะเปิดตัวครั้งแรก เนาะ บวนเนี่ยพี่น้อง เพราะว่า เพิ่งได้มีการถ่ายทำ เลยอยากเอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เนาะ
เนี่ยเป็นไรวะ
ให้เป็นแนวทาง เนาะ
กูก็เลย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด้อพี่น้องเด้อ เอาจะสรุปให้เด้อพี่น้องเด้อใคร ที่ยังไม่ได้เห็นเนาะ เรียกเอ็มเอ็นสรุปให้ครับผมเนาะ อ่าปูคนว่า อ่า เนาะสองสี่ศูนย์นี่พี่น้องเด้อ ตัดเล่นก็สองสี่สองศูนย์สี่ศูนย์ เนาะ
นี่
แคปหน้าจอครับ นี่คือบรรยากาศ เอาแคปหน้าจอครับผมเนาะสำหรับ ตัวเลข ปู่ชีผ้าขาวกระบี่คู่พี่น้อง เนาะของงวดแรกเข้าพรรษา เนาะอยู่ภูมินี่พี่น้องเนาะขอให้เฮง ปังๆน้ำกันครับ